ตอนนี้ ฝูงลูกปลาน้ำเดือด ในเรือชุลมุนกันใหญ่เลย นะ วุ่นวายกันไปหมดตอนนี้ นะ เนี่ย ตัวอะไร
เราจะมาแล้ว
โอ้ยสายจะหมดแล้ว
สายจะหมดแล้ว
เอามาแล้วเอายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
พี่ตอนเล่นไหมพี่ มาช่วยเล่นหน่อยผมไม่อยากเล่น
พี่พี่เอาเอามือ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 อุดอุดอุดหน่อยนะ
เดี๋ยวสายหมด เดี๋ยวสายหมดพี่ตอน
อย่าให้แข็งอย่าให้แข็ง
แข็งเอามืออุดอุดอุดปล่อยปล่อย
ตอนมาเล่นหน่อยพี่
ปิดเบรกหน่อยปิดแอบปิดทีละนิดทีละนิด พี่ต้นมาพี่ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดสาย เอาเลยพี่โอ้ยท้องร่ม
เอาขอหน่อยขอหน่อย
ครับพี่ เอาเลยพี่
ไปท้ายเลยพี่ไปท้ายเลยเดินไปท้ายเลยพี่
มันไปท้ายแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่บง
ไอ้เหี้ยกระโดดที่ไหนเลย
เฮ้ยสายไม่พอว่ะ
สายไม่พอ หลบพี่หน่อย
ไปวิดีโอหน่อยวิดีโอหน่อย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอาขึ้นบนเอาขึ้นบนเอาให้ดอกเอาคันออกเอาคันออก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดึงกันดึงกัน
เชี่ย
เต็ม เต็มเต็ม
กระโดดอย่างมันอ่ะ
ถอยถอยถอย
เอาพี่ไป ของใครคันนี้เก็บด้วยเอาเก็บคันนี้นะก่อน
ไม่ไม่ต้องเอามาขึ้นท้ายเรือนะครับไม่ว่าง
เมมเต็ม
โอ้ยไหนให้มันกระโดดอีกดิ
เมมเต็มว่ะ
เมมเต็มเลย
ไงวะ
พี่ต้นเป็นไงบ้างพี่
สายจะหมด
โอ้แม่งสู้เลย
สายจะหมด
สายหมดแล้ว
ต้องเสยคืนแล้วถ้าจะหมดก็หมดก็ขาดอ่ะ
สายหมดแล้วครับ
เดี๋ยวคืน
สายหมด
ขาดก็ขาดหมดหมดก็หมดก็ขาดเหมือนกัน ดึงกลับคืนเจอคืน
เฮ้ยมันมันนิ่งไง
มันยังไงเจอคืน
เดี๋ยว
ปันกันมา
ดึงเยี่ยหัวก่อน
ปล่อยสายสมอหน่อยได้ไหม
เจอคืน
สายหมดแล้ว
ก็จะมาแล้วก็จะมาแล้ว
ก็จะมาแล้วเดินถอยถอย
โอ้ยไกลพี่
ใหญ่มันพุ่งขึ้นเรือนะระวังนะครับ
โอ้โอ้ยเฮีย
ยังอยู่ไปเรื่อยๆช้า
สายระเบิด
แม่งติดปากไปเลย
มันไม่ มันไม่หันหัวกลับมา
โอ้โหนี่โอ้ดูนี่
ปิดเบรกหมดเลย
เอายากเลย
โอ้
ยังไงเราก็รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
เฮ้ย
เอายาก
ปิดเบรกหมดเลย
แม่งเอ้ยกระโดดแน่เอาไม่ทันถ่ายคลิปไม่ทันตอนกระโดด
นะครับนะครับเหยื่อสีอะไรครับ
สายระเบิดเลย
ตีจิกเหรอ
ครับ
จิก
นั่นนะพี่เอาจิกแคสไป
อ๋อแล้วก็
แคสไปโยน
หาสาย
กระตีแล้วเออ
สายหมดแล้วพี่
สายหมดเลย
ว่าแล้วมันกระโดดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
แต่งานเข้าเด็กคนนี้ตกไม่ได้
เฮีย
มีอะไรครับนิดหน่อยที่ไหนมีอยู่นะ
เอาต่อเนี่ย
ติดปากไปเลยเอ็นดูมันเหรอมันมันจะหลุดไหมแต่
มันสะบัดกันหลุน
อ๋อ
มันโดดขึ้นสะบัดกันหลุน
มันเป็นสนิมไหมเนี่ยมันหลุดเองแหละ
หลุดถ้าเบ็ดตาเดียว
พยายาม
ครับ
พยายามเสยให้หัวกลับมาไม่ยอมกลับมุ่งอย่างเดียวเลย
โอ้ยขี้
ตรงไว้นู่นเลยพี่
โอ้
ไม่ของไม่ดีด้วย
นี่ถ้าเป็นไอ้พีนนะเมื่อกี้นะ
ไอ้กระโดดโอ้ถ่ายถ่ายถ่ายตอนกระโดดไม่ทันอ่ะ
อยู่ไกลด้วยนะอยู่ไกลใหญ่เลย
โอ้
ต้องปล่อยให้วิ่งเลย
ตอนแรกผมไปให้วิ่งอยู่พี่
เอาไม่อยู่หรอกลอกเล็กเกิน สายไม่เกินสองร้อยมั้ง
ได้ได้แค่รางวัลชมเชย
ดู เอา
โอ้ไม่งั้นครบวงจรเลยนะ
โอ้เสียดายเสียดาย
ได้ทำคลิปปล่อย
นี่ฮะ
กูลงน้ำปล่อยเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่คาดก็เม็ดเม็ดรอด
ตรงนี้เป็นกองกองอะไรนะ เป็นกองอะไรไม่รู้
อะไรเองพีสองแล้วคัน
เรียกเลยว่ากองนี้
คันมันเนี่ยคันเบสเนี่ยเอาอยู่อะ
โอ้ โอ้ยสายไม่ถึงสองร้อยมั้ง
ใช่มันตั้งสองร้อยแต่รอยรอย
ครับ ตัวใหญ่ อืม
โอ้ปลาพามครับ กระมง มงมงใหญ่ เอาพี่บ๊อบ ครับกระมง มาแล้วครับ โชว์หน่อยครับ นี่ครับ
ยอดครับ
สุดยอดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมเลย โหแล้วไม่บอกจะแลกจับทำเหยื่อดิ
ซาซิมิเลย
ทำเหยื่อดีกว่าไหมซาชิมิเหรอ
มีไงพี่
เดี๋ยว
ตัวนึงเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน
นี่นี่ เอาไว้ตัวเด็ตัวเดียวไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันมีตัวนึงเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ หาก่อนแป๊บนึง
คันอ่อนนี่มันเหนื่อยจริงๆ <laughs> แต่ว่าจิกมัน จิกมันแต่เยอะปลานี่ มาแล้วเขามาแล้ว
โล
ไซส์น่ารักไซส์ยก อึ๊บ ชึบ มาแล้ว
เฮ้ย
ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ มันอยู่คนเดียวเลยข้างล่าง
อะไรกันไม่หลับไม่นอน
หวดเข้าไป ฮะผลงานเช้านี้กับงานแคช
ลาวเลยครับ มีตัวเดียวนะครับผมให้
ฮะ
ตัวเดียวมีตัวเดียวนะ
อะไรนะพี่
ตัวเดียว
ครับ
อะไรไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลาว
ยังไม่หมดแรงเลย
คนจะหมดเนี่ย
ยังยัง ยังไม่ลอยที่ จับ เปิดหน้าเราก่อนเปิดหน้าเราก่อน
โอเค เอาละครับ การต่อสู้ระหว่างโอ้โหเนี่ย
ดูไซส์ด้วย
สวยสวยสวย
โอ้โห งัดอะไรเนี่ยปลาอะไรโอ้โหพี่ตอนนี้แล้วครับ
เนี่ยครับกระมง
ใส่ สวยจริงๆ
ไซส์ด้วย
อืม
โอ้ย
น้องหลำนะฮะ ลองขอเข็มขัด เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวขนาดไหน น่าจะหนักตะกั่วมากกว่า
เออที่เขาเขาเข็มขัดมันไม่เหนื่อยไง
นะ
<laughs>
พอน้ำเปลี่ยนฟังถึงอยากกินวะ
น่าจะเป็นตะมะ
ผมว่าน่าจะไม่ใช่
เหรอ
อาจจะเป็นธรรมะจริงอะไร
แหล่ตะมะไม่น่ากดกันนั้น กดเอานัก
แบบนั้นเนี่ยตะมะกินแป๊บเดียวกินมันก็
แล้วมังนี้มันอัตราที่มือว่ะ
เทพเทพ
ทำการว่ามันดีเลย YouTube
จับไปข้างหน้าเลยถ้าเวลางัดนั้นมันมีได้มีแรง เอออันแหละ
เอ้ยอันเลย ก็ทำยังเลยจับแล้วไม่จับ
เล่นไม่สู้เลยอ่ะ
มันตายมาแล้วแหละ <laughs>
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยนานยังวะ เปลืองเมมนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอามาแล้ว
<laughs>
โอ้ยปลามา
ไม่ใช่ปลาซอย
ใช่
ด้วยเหรอ
จอยดอกเก้าเลย
ซอยหนอกเข้าอ่ะ
อ่ามามามาขยับมาใกล้กล้องหน่อย นี่ฮะสุดยอดเลยน้องหลำเรา
เออถ้าใช่ถามนี้ใช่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 เสียนได้
<laughs> โอเคฮะ <laughs>
ถึงว่าไม่แรงตอนดีจังวัดแว้
ช่วงหัวน้ำแรงแบบ แบบนี้ก็
เฮ้ยปลาจะกินเลย
เก็บแต้มไป ทำแรง นี้นะฮะเราก็ได้ทำการย้ายหมายนะครับออกจากแท่น นะฮะ พบกันใหม่ครับ หลักแก๊ส สวยงาม
ไม่ใช่สายแล้วใช่ไหม
สายก็อินซีไม่อินซีก็สาย
สีสวนแล้วโอ้ยสี
ผมจะรู้จัก
ไม่ตะขอตะขอ
ตัวเลย
ขอไปยังตะขอ
ตัวไม่ยาวมาก
อินซีเว้ยอินซี
เว้ยสีมาแล้วเดิน
อินซีตะขอหน่อยครับ
ขอนะครับ
ขอตะขอนะครับตะขอ
มือพันอยู่นี่
จิบให้
ยกเลย
อ้อมอ้อม
นี่มาทางนี้มาทางนี้
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไหวเหรอ
นักกัน
ตัวใหญ่ไม่มีแรงวะ
นี่ฮะน้ำใจคนทะเลนะครับ มาส่งน้ำมันให้เรา อันนี้ โชคนัทยานะฮะ
เอ้าไปแล้วไม่ทันให้เบียร์
น้ำใจคนทะเลกว้างจริงๆ
ไปแล้วไม่ทันให้เบียร์เลย
นี่คือ สิ่งที่ผมเห็นจากการตกปลา จากการที่อยู่ในวงการนี้ คือทุกคนมีน้ำใจ น่ารักทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วไงต่อ สวัสดีครับผมโสดนะครับผมนอนอัดหินครับผม ผมโสดฟิตออนนอนอัดหิน
สวัสดีครับผมหลำขี้โม้นะครับ
เออ ผมลำหำดำครับ
ไม่มีคลิปอยู่เบี้ยวกันนะเห็นใครกัน
อุ้ย
ขอบคุณมากครับ